นี่เจ้าหัวไฟ วันนี้เจ้าจงไปเป็นไอดีแจกของ FC ข้าแล้วเถิดไป ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม King Legacy นะครับ ก็มี ID มาแจก1 ID นะครับ เป็น ID ฝากแจกนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่จะแจกก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งของช่องนี้ด้วยนะครับ พี่จะทำการแจกทุกวันเวลา1 ถึง 2 ทุ่มนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกจากพี่คนนี้นะครับนี่ครับ ก็ต้องขอบคุณเขานะครับที่เอารหัสดีๆมาฝากแจกนะครับ รหัสนี้ก็โหดอยู่นะครับ เป็นรหัสเวลตันนะครับ แล้วก็ส่วนพวกของนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าพี่จะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกดาบนะครับ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะครับ ก็ดูเอาตามภาพนะครับ พี่เปิดให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นค่าพลังนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับ ค่าพลังก็ตันเกือบหมดนะครับ ก็ขาดแค่พลังต่อสู้นะครับ ตอนนี้มีแค่850นะครับ ไม่ได้อัพนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น ID เวลตันนะครับ ก็ใครได้ก็รายงานตัวด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะฝากโปรโมทเว็บซื้อขายไก่ตันหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจนะครับ ลิงก์แฟนเพจอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอา ID มาแจกนะครับ เป็น ID ฝากแจกนะครับ ส่วนใครที่มี ID อยากฝากแจกก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครที่ไม่ได้ ID นี้ก็ไม่ต้องเสียใจครับ รอ ID บัฟฟุตคลิปต่อไปนะครับ